ขาเลาะจ้าพี่น้อง
เขาหลง
ขาเลาะขาเลาะ ขาเลาะค่ะสิรินธรจ้าพี่น้อง
กับ
มาเลาะนำป้าเด้อค่ะ เขาเจ้าคือบ่ยกสะดุ้ง น้ำหลายปานยกสะดุ้ง โอ้ เจ้าใส่หมองอัน
ต้น ต้น ต้นนี้
ถนนหนทาง ต้นไม้สวยงามข้างทางงามจ้ะพี่น้อง โค้ง โค้งหักศอก เขาเจ้าก็มีไก่ย่าง เซามีมี มีแต่ละมีแต่ละแวกนั้นเนาะทางนี้บ่มี
บ่ค่อยหลาย นี่จะยุบพี่บุญ เออพี่บุญ
นำข้างทางมันน่าสิขายเป็นหย่อมๆไปเป็นหม้องๆนี่อยู่อยู่กลุ่มเดียวมันก็ หาเขาเจ้าอยากมันก็บ่มีขาย
อยู่อยู่ที่จุ่มเดียวดิ
เออมีแต่จุ่มเดียว
แทนที่จะขยายน้ำทางเนาะ
อืม มีซุหมู่บ้านนะหมู่บ้าน ห้า
หมู่บ้านละสองเจ้าก็ยังใช้อยู่ดิ
สองเจ้าสามเจ้าก็ว่าไป เพราะว่ามันถนนใหญ่แหมเพราะว่ามันก็ต้องมีคนหิว
มีเรื่องง้อน่ะจะได้
หากินยากเด้หั้น
สิขายอย่างนั้น
<laughs> อิหยัง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อินทผลัม กินอินทผลัม
อ๋อ
กินเพราะสามในเนี่ยเบาหวานขึ้นอ่อนเดือนตุลา
มันบ่หวานดอกมันฝาด
หวานติดปากยายเขาก็มา
กูกูมักอยู่ <laughs> ประมาณว่ากูบ่ได้เป็นเบาหวานนะกูก็เลยมัก
เคยมากบักละไม้เคยบ่มัก
ละไมแบบใด
คล้ายๆบักลำไย โอ้ยคล้ายๆบักไฟเหรอวะเนี่ย
โอ้ยบักไฟ
คล้ายๆบักไฟ
<laughs>
คล้ายๆบักไฟ
มันแซ่บว่ะ
เสียบเด้นะ
บ้านไอ้พวงมันเป็นไฟนั่นบ่แม่
เสียบเด้นะ
แม่นบ่คะ
มาบ้านบักอะ
โรงพยาบาลสิรินธรจ้ะพี่น้อง
ขามบ้านเอียงก็ตุ้ยบักขามบักขามเนี่ยชื่อ
ฮะ
บ้านนี้พวงหาบ้านเก็บบอกว่าหันบักเอียงบ้านบัก
มีซะบ่แม่
บ้านเอียง
บ้านเลี้ยงแถวใต้
เออโอ้บักอันนี้
บ้านนาดำ
บักบักอันนี้บักอันนี้อันอันอันบัก
ก็เลี้ยงแถวใต้ดิซั่น
อืมบักอันเขาต้มกินอะไรเนี่ยเออบักแข็งดกหลายหัน
ต้นมันบ่
อือดกดกหัน
โอ้ยบ่
ศูนย์ยังศูนย์พอยก
กูบ่ส่งเมกภาษา
นี่ว่า
โค้งอีกแล้ว
ของบูด
ของหัวนี่เป็นท้องเป็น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 
โค้งอีกแล้ว
ยังคืออย่างนี้
โอ้โค้งหักศอกว่ะตุ้ยโอ้พื้นภูแล้วบาด
ขึ้นแล้วมัน
คือผู้ว่า
โอ้ขึ้นภูแล้วสูงเลย
แค่นี้เนี่ย
โอ้เลยบ่ทำ
ทายเลยยายเสียบทาย
บ่จะ
เตรียมไทยเป็นเขา
บ่ซ้ำเอ้ยเนาะ บ่ซ้ำภูบ้านเฮาดอกตุ้ย ภูบ้านเฮาหูอื้อ อันนี้หูบ่อื้อ หรืออื้ออยู่บ่ตุ้ย
อันผู้ผาหนำย่อยเนาะยายเนาะ
เออภูผาน้ำย่อยหูอื้อเด้
ไปบ่เออ
อันนี้หูบ่อื้อ
ผู้คนคนใหญ่ไปหา
มันบ้านหนำย่อย
เขาได้ย้อน
บักลาพาไป พาย่อย ไปที่มันสุดท้ายมันบักลาพาไปจะบัก สุดท้าย
คืนเขาหลายจ้ะพี่น้อง
โหหลาย
คันเขาก็หูอื้อ เขาเจ้าขายเห็ดบ่
โอ้ยยวน
ขายของปลาอีหยังแน่
บ้าน อยู่เชียงไหนเนี่ยเขากำลังเอาออกมา
เฮ็ดหยัง
มันจะเฮ็ดไข่เฮ็ดอย่างไรล่ะเขาจะเห็นสองสามถุง
ไข่
ใครเห็น
เฮ็ดไข่จี้เขาจี้ตำแจ่ว
มองเขาซื้อนะยาย
เออจังห้าขากลับจังแว
ใครเห็น
คันมันยังก็ซื้อก็บ่ยังก็ซื้อจักทงพอได้ไปจี้ตำแจ่ว
ไปสั่งหลายสื่อเพราะ
เหยียบหรือเปล่าเหยียบเนี่ย
ยาปาก มันจะอื่นกินน้ำ
ทางแน่ดิ
เออ
ขึ้นโน้นนี่นี่
แบบว่าทางเลยเนาะ
บีบแตรแหน่ติล่ะแล้วสิให้เฮาเสียง
เดี๋ยวเห็นปั๊ม
เดี๋ยวเห็นแล้วมันด้วย
ฮอดบ้านไอ้แขกบ่ตุ้ย
โอ้นี่ดิปิ้งไก่ทนทน
เอ้ย
ตลาด ตลาด
เออคนนี้ปิ้งไก่
โอ้ตลาดจ้าพี่น้อง
สิบ
<laughs> ตลาดตลาดตลาดหยังตุ้ย
หน้าด้านตรงนี้
อ๋อตลาดนาด้าน นี่บ่ตะช่องเม็ก
พวกหน้าด้านด้านหน้า
โค้งเจียมเลี้ยวซ้าย
ไปอีกจังหน่อยละ
ช่องเม็กตรงไป
นี่ละเขตอัน
ปั๊ม
ไปเที่ยวช่องเม็กนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
คันเขียวก็เนาะคันเขียวก็เนาะ
เอานี่บ่ตลาดช่องเม็ก
บอกบอกกระดาษไกลมา
กูบีบแม่งบอก
ไปรถตรงไปรถ
โทษทีนะคะคนยโสค่ะ ของแท้
ให้เรานะคะ
ของแท้แต่ดั้งเดิม
ปั๊ม
อันนี้ก็ตั้งบัตรไว้เจ้า สมซื่อ
ปั๊มจะโสได้หนิเนี่ย
อย่าสมซื้อ
หันว่าพื้นมันซื้อแต่มันหอดแล้วไอ้มันโค้งขี้โค้ง
ก้องหลงหลง
โอ่งน้ำอันผู้
ต้นสัตว์
โอ้โหกังหันลมนะคะ เขาเจ้าขายบ่
อ้วนเหยียบเต็มที่เลยตัวคันออกมาเฮาน่ะบัง
เออ เต็มที่แล้ว
แล้วเบิ่งมันสิอืด
แค่รถขึ้นภูจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ดอกไม้งามเว้ย
เบิ้ง ลงเลยแบบที่นี่
เออ ฮอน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 
อ๋อดอกไม้สวยจ้ะพี่น้องล
อัศจรรย์
อีกเว้ยี
ลาวดีข้างทางสวยงาม ดูเป็นดงเลยจ้ะพี่น้อง ลีลาวดี
โอ้ยเหยียบขึ้นพูดเห็นกันละ
ที่นี่ก็ขึ้นได้ป่ะนี่
ขึ้น ขึ้นเนี่ยอันนี้
ขึ้นอีกได้ป่ะ
เบิ่งไม่เนี่ย
ทางเบียงอีกต่างหาก
แต่มึงข่อยมามึงข่อยเห็น
โอ้มันหลายมันหลายตอน
มันทรงงับใส่เงก
มันจะงอก
อ่า
อืม
บนเป็นว่าเออ
ป้า
โอ้ยปุ่นแห้งสูงค่ะบัด
เออ
คักวะ
<laughs>
สะใจวะบัดนี้
ผู้เผาอ่ะ
เออทาย
แมน
อันนี้ผู้เผามา
เอาเลยยาย
ทาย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 เลยบัด
เออ
แห้งสูงค่ะบัด
เหมือนว่ารถคันนั้นเอาซะเต็มที่แล้วเนี่ย
ปิดเสียงกัน <laughs> เสียงดังเว้ย
เออยังเคลียร์รถ
ผู้เผาเชียร์รถขึ้นภู <laughs> ฮอดยอดภูพร้าวแล้ววะ
หลังออกหน้าเขาเทเลเทเลกันซ่าละมัน
<coughs> ขึ้นยอดละเด้
เดี๋ยวเบิ้งทางหลังเดี๋ยวเบิ้งทางหลัง
เออลงละบัด
สูงซ้ำเลย
ยำยาวคุณนี่ เขาจะเป่า
ไม่ใช่แหนมาจากว่าเลย
<laughs>
ยังสิขึ้นอีก
แต่ว่า
เขาจะ
บ่คือภูบ้านเฮาภูบ้านเฮามันสูงขึ้นเที่ยเดียวรถตุ้ยมันก็เลย
แมน
เขาเจ้ามันไหล
หูอื้อ
มันขึ้นทีเดียว
ไหลไหลส่วงบ่ดอก
โอ้มันยาวเว้ย
ขึ้นขึ้นลงลงอะไรยังไง
ไปบ้านบักดับเลย มันยังอันเดี๋ยวไปเมื่อเจอยังเดี๋ยวรถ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 
อันนั้นภูเมืองเลย
รถบรรทุก
อันนี้ภูเมืองอุบล
บ้านบักดับกับว่าปานนี้ อันนี้มันหลายหมองกระดอก
สิสะใจบัดนี้ล่ะ
เป็นยังบ้านเนี่ย ลาโทรมายามอีกเขา
เป็นผู้ข่าวมาด้วย
รถรถกระโดด
ฮัลโหล อันเดี๋ยวนี้น่ะมาอันอุบลอยู่ ว่ามาหับแม่ป้า เฒ่าๆมาจากกรุงเทพ เออขึ้นขึ้นมาก็เลยมาอัน ใช้ใกล้ๆน่ะ คนท้องน่ะติ มันมันชิดทางผีแล้ว ก็เลยว่าอัน หมู่ข่อยก็เลยไกลมาสองเมตรเลยเนี่ย เออว่าเดี๋ยวนี้ก็ อืม
อ๋อวัดภูพร้าวโอ้ทางขึ้นวัด
อ๋อตอนนี้ละพอลุงเสียงต่างเจ้าเดี๋ยวนี้โตกลับหรอก
ผู้ใดไม่ต่อย
เออ
แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดพวกไก่ปานนี้แล้ว
โคนคอน
บ่ไกลก็จริงแต่ค่าเครื่องแพงกว่า
วานนี่มองสนามบินก็อยู่ในดงบักอีไม่ยี่แน่
ก็เป็นตะไป
เออ
เอ๊ะที่มันสด
เคยมาอยู่สิ ต้องเม็ด ตรงไปเลย
นี่มันจำทางไป
มันแดด
บ่ไป บ่เลี้ยวขวาน่ะ
ตรงเม็ดตรงไปเลย
เลาสิให้เลี้ยวไปไสล่ะ
ตรงตัวสวนสีสวนสีถึงฟ้าสวนสีถึงฟ้าเป็นว่าตรงเลย
<laughs> สิริเลาสิให้เลี้ยวไปไส
มันบอกมันบอกเดียว
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ไม่ได้ร้อยเมตรกัน ต้องเมตรบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวสอยซอย
ถึงช่องเมกแล้วจ้า
มันนาที่เขานี่ไหม
นายจะเขาหันหน้าหลัง นั่นร้านเขานั่น นี่เขามานอนอยู่ที่สอบนี่
อ้าวกา โอ้ย
อืม
หนังเหี่ยวหันน้องเมียงเอ้ย
ร้านเขาบอกแขกปิดไว้นี่ที่ไหนนี่
มันปีไปเห็นดิ
นี่เขานอนอยู่ที่สอบนี่
ปีไปบอกคนก็ว่าที่เดี๋ยวคนเขาน่ะ
อืม ไปมาบ่มีผู้เช่า
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ต้องโดนมาหาจะไหนบ่ไก่ยังเห็น ไปตลอด
บ้านพัก
เนี่ยมี
มองซอยกด
มีบ้านมีห้องพักนำจ้ะพี่น้อง
ซอยบงกฎหนึ่งมันมะ
รีสอร์ท
ซอยบง
กีตาร์ โอ้สะดวกสบายเลยถึง safe house แล้วจ้าพี่น้อง <laughs> ถึงแล้วยังล่างใด
นี่บ่ นี่บ่
นั่นมันก็คอนทั้ง
แม่นอยู่บ่
นั่นทั้งคน
นี่ละนี่ละเขานี่เขานี่เลยเขานี่เขานี่เลย
เออกูเห็นกูบักคอน มาอยู่ใต้กบบักคอนนั่นกูเห็นบ้านกบบักคอน เงียนแย่อีกลงมาก็เห็นกบบักคอน
โอ้ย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 ถึง safe house แล้วจ้า
โอ้ย เนี่ย ยายาไม่เคียงมันนะแขกเอ้ย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
กูสิได้หยัง
บ๊ายบายจ้าพี่น้อง